ายกังวลใจต่อใจแล้วคือหมดใจแล้วอ่ะไม่รู้จะทำยังไงต่อ
ฉีดได้ประมาณ 15 วันก็ได้เข้ามาดู ก็เริ่มมียอดนะครับ แทงยอดขึ้นมาใบก็เริ่มเขียว เชื้อราก็ เริ่มจะลดลง แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยไอ้คู่หูของเราชุดหนึ่งอ่ะ300 กว่าต้นเนี่ยใช้แค่ครึ่งเดียวครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดตรังเพื่อมาติดตามผลการทำงานของ WorldPlant ไคโตซานและหญิงเกษตร ว่าเขาใช้กับสวนปาล์มเป็นอย่างไร วันนี้มาเจอกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาอาจารย์ประสานกับครูสาวครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
จำเนียนปลมขวัญทองค่ะเป็นข้าราชการบำนาญระดับ8ค่ะ
ระดับ8ปาล์มทั้งหมดที่ปลูกอยู่เนี่ยที่สวนที่เราอยู่เนี่ยนะครับเป็นปาล์มพันธุ์อะไรครับ
สุราษฎร์2ค่ะ
แปลงนี้นะครับมีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
15 ไร่
15 ไร่กี่ต้นครับ
305 ต้น
305 ต้นอายุกี่ปีครับปาล์ม
ปี 2 เดือน
ปี 2 เดือน
ค่ะ
มันเกิดปัญหาอะไรกับครูสาวครับ
เชื้อรากับตัวด้วง
นะครับทั้งสวนเลยก็มีปัญหาเรื่องเชื้อราแล้วก็ยอดเน่า
อ๋อ
แล้วก็คือมันจะใบหงิกใบแห้งนะครับ อย่างที่เห็นนะครับด้านหลังครับ คือมันจะแห้งเหลืองแล้วก็คือไม่มียอดเลย
ครูสาวครับตอนนั้นก่อนที่ยังไม่เจออาจารย์ประสานเนี่ยตอนนั้นครูสาวใช้วิธีการอย่างไรครับ
ก็เอาปัวดานมาใส่ยอดใช้ยาผงไม่ทราบยี่ห้ออะไรแล้วก็มาละลายน้ำแล้วก็ใส่3 ช้อนทุกต้น3 ช้อน3 ช้อนให้ก็ทำให้หยอดลงไปมันก็ไม่หายกังวลใจต่อใจแล้วคือหมดใจแล้วอ่ะไม่รู้จะทำยังไงต่อเดินไปหน้าก็ลำบากเลยไม่รู้จะทำอะไร
หยอดลงไปดิ ก่อนหน้านั้นเราตอนใช้ฟูรดานอะไรใช้ไปกับมันเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ครับ
ใช้ไปเดือนละครั้ง800 กว่าบาทไม่ทราบ
800 กว่าบาทก็ใช้มาทุกเดือนทุกเดือนนะ
ค่ะ ทุกเดือนแล้วก็จ้างก็ด้วยจ้างก็ใส่ให้
หลังจากที่ฉีดได้ประมาณ 15 วันก็ได้เข้ามาดู ก็เริ่มมียอดนะครับ แทงยอดขึ้นมาใบก็เริ่มเขียว เชื้อราก็ เริ่มจะลดลง แล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยไอ้คู่หูของเราชุดหนึ่งอ่ะ300 กว่าต้นเนี่ยใช้แค่ครึ่งเดียวครับ
ไอ้นี่ก็ใช้ครึ่งเดียว
ใช่ครับ คือประหยัดมากคือใช้
ซองก็ใช้ครึ่งซอง
ครับใช่ครับ
แล้วก็ 2,000 บาทเอง
2,000 บาทเอง
15 ไร่ 2,000 บาทเอาไปเลยน้อง
15 ไร่ใช้ต้นทุนคู่หู
2,000 บาทแล้วก็อันนี้ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหลืออีกครึ่งหนึ่งด้วย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ครูสาวจะแนะนำให้ว่าของครูสาวเนี่ยทำมาแล้วประสบความสำเร็จจากที่ได้ใช้มา2 ครั้งรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะอันแรกสังเกตได้จากใบแล้วก็จากยอดไม่มีเน่าแล้วถ้าใช้แล้วครูสาวว่าจะประสบผลสำเร็จเราลงทุนไปก็คุ้มที่เราตั้งใจกับตัวนี้เพื่อนๆเชื่อได้เลยถ้าครูสาวทำเนี่ยแสดงว่าทุกคนทำได้ให้เพื่อนๆทุกคนเชื่อครูสาวได้เลย
แม้วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับครูสาวและอาจารย์ประสานอย่างยิ่งครับที่
สวัสดีค่
ครับ
ได้ให้ความรอบรู้ให้ความเข้าใจ
ะ
ถึงแม้สวนท่านกำลังหมดโอกาสหมดหนทาง แต่นี่ครับคือความมหัศจรรย์ที่จะมาช่วยพี่น้องลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตชีวิตของท่านมีแต่ความสุขและร่ำรวยครับ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน ได้มาติดตามการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์ WorldPlant WorldPlant ไคโตซานกับสวนปาล์มโอกาสหน้าจะไปดูสวนอื่นที่มีปัญหาและต้องการแก้ปัญหาเพื่อให้เกิดความยั่งยืน วันนี้เราทั้ง3ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เวิลด์แพลนท์
หญิงเกษตร
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ช่วย
ปลดหนี้เย้